แต่เท้าฟันเหลือง
ด่วน ขับฝ่าทางด่วน ขับแบบเดี๋ยวมันนี่บูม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 โตเกียวดิฟไปแล้วอ่ะ
เธอพูดแล้วเสร็จแล้ว อ่านกันนะ เกณฑ์ทหารยังเกณฑ์ละจ้าผมเกณฑ์ทหารแล้วหนอก็คือไม่ผ่านเกณฑ์ <laughs> นั่นแหละก็คือหมดหน้าที่ของผมแล้วในการเป็นทหารนั่นเองนะฮะ ผิวแทนกดสีอะไรผิวแทนกดสีอะไรผมว่า1 ถึง
04
04เนี่ยลดผิวแทนนะ04ลด กดทุกสีแต่ทุกคนเน้นว่าตัวกดทุกสีเพราะถ้ากดทุกสีเนี่ยจะมีเซอร์ไพรส์
ใช่ กดครบ5สีนะราคาพิเศษด้วย มีกี่เซต
ฮะ
100เซต
วันนี้มีเซอร์ไพรส์100เซต5สี รับไปเลยอะไรไม่ว่ากัน มีแค่100เซตวันนี้
ใช่
เซตละ5สีมีแค่100เซตนะฮะว่ามันเป็นเซอร์ไพรส์ ดิวเอาจริงอย่าเล่นสรุปผ่อนผันหรือเกณฑ์ทหารเกณฑ์แล้ว ไม่ผ่อนผันแล้วผมเรียบร้อยหมดแล้วผมจัดการตัวเองหมดแล้วก็วันนี้ผมกลับบ้านไปนั่นแหละถึงถอดเล็บออกไง เราก็พูดไม่เป็นไร <coughs> ขอบคุณครับ รอจิ้มตะกร้ากันเลยทุกคน ดาราช่องมักเน่ทุกคน
น่าจะเอา
6 โมงเป็นต้นไปทุกคนเตรียมตัวหน้าไร้ช่องมักเน่คอสเมติกคือช่อง TikTok ของมักเน่คอสเมติกเลยนะ
ไม่เอาดีกว่ามันไม่สบายอ่ะ อยากกินอย่างเงี้ย
มีช่างแต่งหน้าแต่งให้
ฉัน
สีแนะนำเนี่ยที่สีแบบน่ารักสายฝอเลยแล้วก็เป็น
ใช่
น่ารักน่ารักตุ่นๆนะก็เบอร์01แต่ถ้าน่ารักแบบว่าสายแบบ
ทุกร้านรู้หมดเลย
ออกแบบ ไปเที่ยวสงกรานต์วันนี้ขอแนะนำเป็น03ของน้องก้า แล้วถ้าอยากเป็นสายฝอโดนตบ04
ขอโดนตบ
ตบตับตบปะแป้งไงสนาม
อ๋อ
ปะแป้
สงกรานต์
ไอกำลังจะเมื่อกี้ไอเตรียมแฟนละ
<laughs> ก็
หัวขมอมละหัวขมอมเลยเมื่อกี้
อ๋อ ผิวขาวเหลืองเนี่ยแนะนำเป็นเบอร์02 แต่ทุกคนแนะนำว่า5สีไปเลยเพราะมีเซอร์ไพรส์ว่าถ้าทุกคนซื้อเซต5สีเนี่ยเซต นี้มีเซต5สีเนี่ยเป็นเซตราคาเนี่ย อ่ะไปดูหน้าไหลมีแถมให้อะไรให้ด้วย อันนี้ใช้เบอร์01อันนี้ใช้เบอร์
03
03รอกดตะกร้า5สีอย่างแน่นอนนะครับทุกคน
ไม่
อะไรอ่ะ
ฉันจะเซ็นอย่างนี้ไม่เปิดตาให้เขาฟัง
โชว์ เฮ้ย
<laughs>
เธอ
ขา
จัดการ
ฮะ
นี่
Can you speak English?
yes อ่ะพูดเลย
Yeah.
พูดอังกฤษไม่ได้
<laughs> อ๋อ
อ่ะพูดให้ inter fan หน่อยเร็ว วันนี้เรามาทำอะไรกัน
Hi guys. Today we have a live streaming and have some product gift for you นะ And this product is Lip Duo Tint Fondue. It have two texture. One is a tint and gloss in the same นะทุกคนนะ คืนนี้เราก็อังกฤษคำไทยคำแล้วก็ไม่เก่งขนาดนั้น
เด็กอินเตอร์เด็กอินเตอร์
อันเมื่อกี้
ฮะ
อันเมื่อกี้
What
อันเมื่อกี้
อ๋อทำไม
ที่แจ็คโอเคใช่ปะ
ก็โอเค
พอก็โอเคโอเคเรียบร้อยใช่ปะ โอเค
น่าทุกคน
เธอทักทายพี่แจ็คก่อนลอง
ซินเจ้าซินเจ้าสวยทุกสีถูกต้อง
ลองเจอพี่แจ็คก่อนได้ปะ
ไม่สลับกันไง
เสียวๆอยู่กลัว
สลับกันมันเงียบกดดัน กดไฟให้ดิว
ฮะ นะทุกคนนะคะทุกคน อ่ะผมขอ150,000ใจ
เปิดทุกสีนะ
แล้วเราก็บอกว่าเดี๋ยวตอนจบไลฟ์เดี๋ยวจะฝากตามหาน้องให้
เดียว อีก อีก42,000 46
ทุกคนกดไปเลยกดสีไหนให้ได้แฟนน่ารักแบบน้องก้ากดทุกสี กดทุกสีแล้วกดคูณ2สมมติบ้านทุกคนมีทั้งหมดสมาชิกในบ้านทุกคนมีทั้งหมด5คนทุกคนต้องกดคนละ
คูณห้า
5คูณ5นะฮะ
ใช้คนละห้าแท่ง
ใช้คนละ5แท่งไปเลยนะฮะ สงกรานต์ปีนี้น้ำลิปไม่หลุดเพราะใช้ลิปมักเน่คอสเมติก
ใช่เนี่ยเมื่อกี้กล้าใช้นิ้วทาไหนยังติดนิ้วอยู่เลยทุกคนไม่หลุดจริง
เหมือนพ่อยืนคุม เหมือน เดี๋ยวเล่นกูยืนอย่างนี้เหมือนพ่อยืนคุมป่ะ
ๆบอกแล้ว โอ้ยติดเคส
อีลาอีจังไร
อะไรหรอ
อะไรนะหน้าหลุดแต่ลิปไม่หลุด
หน้าหลุดแต่ลิปไม่หลุด
กูตบห้าหัน
พูดไม่ได้พูดไม่ได้สิ
ลิปหายแม่แม่คนละห้าแท่งถูกต้อง
อุ้ยแมวอู้
ถ้าทุกคนมาดูหน้างานวันเนี้ยทุกคนจะได้เห็นสีปากจริงๆว่ามันจึ้งขนาดไหนนะทุกคน อย่าลืมได้ครับ
แล้วผมต้องเล่นยังไงผมต้องกดรีอย่างเดียวเหรอ
เรา ปากหนึ่งแต่ลิปกี่แท่งก็ได้ใช่เพราะว่ามันสามารถผสมกันได้อย่างก้าเนี่ยวันนี้เนี่ยใช้สองสีผสมกันก้าใช้เบอร์หนึ่งทาไปก่อนแล้วพอเสร็จปุ๊บก็ทาเบอร์สองตามเพื่อได้สีที่จึ้งจับจิตแบบนี้นี่ครับทุกคน ไปลงรูปแล้วใส่แท็กให้พี่ลีกอ๋อโอเคครับ
แต่เร็วเกิน150,000แล้ว
ไป200,000
โอ้ยมาลดอีกแล้วลดอีกแล้วที่นามิลลี่ส่ง
เราเรียกเขา
บาซีบาดาบีดาบาซีบาดาบีดาบาซีบาดาบี
ท่องเที่ยวกับคุณมาอีกแล้ ว
มันต้องมีดาว
เดี๋ยวซื้อสินะอุ้ยดีเลยพี่เบนดอลลี่ไอกล้าแสดงออกครับผมนี้ดอลลี่กล้าแสดงออกนะ
โอ้
นี่ลิปหมดไม่ซื้อรอ F ลิปดูอุ้ยถูกต้องครับ Can the product be shipped international want to buy อ๋อ เขาบอกว่า product ลิปเนี่ย มันแบบว่าไม่ได้ขายออกไปแบบว่านอกต่างประเทศไงเขาบอกว่าเขาอยากซื้อบ้าง
เป็นแบบเป็นแบรนด์ไทยอ่ะ
Yeah, it's a Thai band and
จริงเห็นไหม
but if you want to buy it, call me นะ
เออ
ฝรั่งแท้ต้องมีคำว่านะ
<laughs> Call me นะ
ใช่
I'm joke นะ joke นะ Not serious นะ everyone
วันนี้ไม่ทาลิปรอเอฟลูกท่าน
ของลูก
นะ อันบนนี้ผมขอ100,000ออเดอร์แตก
ใช
ภาย่ใน10 นาทีแล้วก็1 ชั่วโมงขอ500,000ออเดอร์
เขาชนะไงอ่ะ
มิดมากเขาบอก
อ้าวทำไมคะ เพื่ออนาคตที่ดี <laughs> ของพวกผม
อุ๊ย200,000แล้ว
เขาบอกขายสวนหน่อย
ทุกคนขออันนี้หน่อยดิท่องเที่ยวในอนาคตเนี่ยเอ้ยท่องเที่ยวกับคุณเนี่ย ขออีกได้ไหมกล้าอยากไปเที่ยวนะแต่ว่าช่วงนี้ยังเที่ยวไม่ได้เลยทุกคน
ต้องมีบาซีด้วยนะ บาซีกาต้องลองด้วย
ไลค์ราคาไปบอกในไลค์
ก็ต้องลองกันเหรอ
กาต้องลองด้วยบาซี
นะจ๊ะ สองแม่แดงมีถอด
เออ
นางรำข้างหลังไม่เข้ากล้องเลย
เฮ้ยพูดเป็นเล่นเป็นจาเป็นอะไรนะ
อุ้ยคุณพี่
ไม่ได้นะ
ไป300,000
เฮ้ยเงินพร้อมสำหรับสั่ง50แล้วพี่ขอบคุณครับ
ลงคลิปยังอ่ะ
พี่นี่เหรอ พวกมึงนี่ยังไง
พอกินขนมปังอันนั้นไปอ่ะ
ทำไมคะเป็นโรค
มันเริ่มออกเลยตอนนี้
อ๋อ เริ่มแล้ว
ปังแสนแตกครับทุกคน ทุกคนส่งของขวัญมาเร็ว เรียกส่งของขวัญให้หน่อยเร็ว
ไอริโอนเงินมา ห้าสี่เพื่อนเธอ
ต้องโอนเงินให้เพื่อนส่งของขวัญให้
ส่งของขวัญให้หน่อยเร็ว500มึงอ่ะ
แอนดิวขี้เกียจไว้ใจแม่สุด
ไม่ได้ให้กำลังใจหน้างานแต่เรา support นะครับผม
250,000จะ250,000
บาลาบีบาบาเออร้องเพลงมึงเลยทำไม
เห็นไหมล่ะไม่ได้
มันติด
มันติดเพลง
ไอพี่การพี่นิรันดร์ร้องอันนี้ไหม ลำมาลำมาลำมาลำ
ละมาเล่นละละมาเล่นละละมาเล่นละละ
เรามามาเรามาเรามา
ละมาเล่นละละมาเล่นละละมาเล่นละ
ร้องได้อะก้าลิ้นพันอะ
ไม่ได้ไม่ได้
ลำลำ
เดี๋ยวปิดหน้านะเดี๋ยวน้ำลายกระเด็น
ลำมาลำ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 
ถ้าต้องปิดหน้านะเดี๋ยวเมคอัพเจอ
ไปแล้วบ๊ายบายขอบคุณบ๊ายบายงับ อยู่นี่ ตอบเมลดิ
ไฮ
ว้าคนนี้อะไรฟอร์มอะไรอะอาร์เจนตินาเหรอ
สินเจ้าทุกคน
ไว้250,000แล้ว
โอเคจบตามนี้ น่าเงินเยอะ แอนดิวมันติด spoil อยู่แล้วไง
เออเออเออ
ปึงปึงจบให้ดูแค่นี้พอ
ไม่เห็น ที่ในไลฟ์ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลยเหมือนอะไรผ่านไปวิ่งผ่าน
ใช่ ใช่เมื่อกี้วิ่งผ่านเร็วมากอะ
ว้าย
บาซี
ว้าว
เพลงอะไรบาซีอันนี้บาซี
เอามาใหม่หนึ่งสองสาม
บา
บาซีบาลาบีบาบาซี
ซีบาดาบีดาบอ
ไลฟ์ทางช่องทาง TikTok ของมักในคอสเมติกนั่นเอง เวลา6 โมงเป็นต้นไปนะฮะ
What's your name?
ว้ายมาอีกแล้ว
ไว้ บาซีบาดาบีดาบาซีบาดาบีดาบาซี
อันนี้มันติด spoil แล้วไงสามต่อยปึงปึง
ไม่เห็นเหมือน
อันนี้มันติด spoil แล้วไง ปึงปึง
ไม่เห็นเลย
อันนี้มันติด spoil ไง
แล้วเอาอันนี้ทำ
อัน spoil ทุกคนนี่
อันนี้ถูก
อ้าวจบไม่มีไม่เห็น
ว้าว
ไม่ใช่ไม่ใช่
บาซีมาก สาวรถทำไม ไม่ได้จ้า
มันก็เย็นอยู่นะยี่ดอกอุ้ยเป็นไอน้ำเลยอ่ะ
น้ำไหลมาเลย
เออ
ไหน โหเย็นมาก
ทำไมประคบเย็นอ่ะ
Hi from Indonesia Hi from Indonesia Hi from Argentina อุ้ยหมู
เออ
อาร์เจนตินา
หมูเด้งหมูเด้งหมู
Hi Hi อินโดนีเซียตั้งทำอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยนี่ใช่ อย่างเงี้ยใช่ไหม
เออเออ ใช่ไหมปะใช่ปะ
นัททินีวริพรพินโย
อะไรอ่ะ
ปบริสาชูสุขมิสแกรนสุราษฎร์ธานีละกะหึม
สาชูสุข มิสแกนสุราษฎร์ธานีอากะหึมละกะหึมละกะหึม
ถอดก็พูดอยู่
ร้อย
ถึงแล้วก็อุ่มแล้วก็อุ่มพี่ฟอร์ดพูดทั้งคืน
คืนนี้มีไลฟ์อีกไหมไม่แน่ใจนะว่าอาจจะสลบหรือเปล่าเพราะว่าเหนื่อย
ใช่เดี๋ยวต้องพาตอนไลฟ์เสร็จเนี่ยต้องพาเบียวไปกินข้าว
เออ
ใช
ต้องพาเนเล่เบียวไปกินข้าวนี่ล่าเอาสร้อยมาเผื่อน้องก้าไหมครับ
่
เออ
ชาวอันใจหนา
ได้เลย เดี๋ยวพูดอังกฤษเอา
เนียนมาก
สวัสดีครับ Hi
Hi from Myanmar Hi มาเลเซียฟิลิปปินส์อินโดนีเซียสิงคโปร์และไทย
เสียงรวมใจอาเซียน มารวมใจ
<laughs>
ตอนร้อง
พี่ได้ทำจมูกไหมแอนดิวได้ทำจมูกไหม
อ่ะอันดิวทำนะน้องก้าไม่ได้ทำจบแค่นี้
อ้าวก็ ถูกต้องอยู่แล้ว จมูกแท้หมอให้มา
300,000 แล้ว
จมูกแท้หมอให้มา
กระดูก
อ่ะตรงนี้ใครซิลิโคนยกมือเลย
ไม่มี
ไม่มีนะ
ไม่มี ตอน
300,000ใจแล้วขอบคุณทุกคนครับ
ตอนนี้รออยู่แอนดริวจะบอกว่าไงจะขอต่อไหม
ไปเลย500,000ต่อเลย
โอ้โห เริ่มเข้าตัว
เอาแล้วครับอีก2 นาทีแล้ว3 นาทีลงไลฟ์แล้ว
ในเขียวค่ะคืออะไร พี่มาพอมันก็หนุนหน่อย
Happy Birthday นะทุกคนนะคะ Happy Birthday มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงกดลิฟต์ดินฟองดูไปเยอะๆนะคะ
ใช่เกิดลิฟต์ด้วยตินกล้าใช้สีไหนครับใช้401ผสม03ครับผม01เป็นเบส03เป็น on top นะ
นั่นแหละเบียวค่ะคนนั้นแหละ
เออ
ดีนะเอาเข็มนี้มาตั้งได้
นิ้วใหม่ใกล้ฉัน
จริงกดใจมึง
ใช่ กลับไปก็ นอนเนี่ย
เน็ตเล่ชุดจัดเต็มมาก
เล่ชุดจัดเต็มมาก
เออ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่แค่เนเล่
ทุกคน
มาแล้วโรเซ่ นั่งไหน แล้วดูในทีวีในดีดิ
น้องกล้าได้แล้วครับผม
โรเซ่ก็เขิน
แอนดริวแมนตายกันหมด
แอนดิวแมนเราจะตายกันหมด
อะไรเนี่ยอันนี้ไม่แมนตรงไหน
เป็นตุ๊ด <laughs> ก็เลยคบกัน
คุมโทนยันแก้ม
ใครเวน
ชอบอ่ะคุณคนจันแก้
ใครพูด ใครว่าใคร
คุมโทนยันแก้ม ตัวสีม่วงอย่างฉันติดแก้มคุมโทน
อะไร อิ่มเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
หล่อสวยกันมากกว่านี้
จ้องนานๆเราทำนานๆแล้วมันปวดหัว
อ๋อ ไปทุกคนทุกคนไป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 
ไปไหน
เออไปไหนวะ
ไปไป
อ่ะทุกคนจะลงไลน์แล้วจะลงไลน์แล้วทุกคนย้ำเตือนอีกทีหนึ่งถ้ากดลิฟต์5สี มันมีเซตลิฟต์5แท่งนะครับจริงแค่100เซตนะฮะราคา9ใบแดงมีทอนนะครับก็คือมีแค่100เซตรับไปเลยปึ้งๆนะฮะเจอกันเดี๋ยวเจอกันตอน 6 โมงเย็น
รอโอ้ไม่
บ๊ายบาย